สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเจอเห็ดอีกแล้ว เดี๋ยวสิกลับไปเก็บเห็ด เออ เดี๋ยวสิไปเก็บเห็ดอะนะพี่น้อง เออ ดูนี่ เอ๊ะ ว้าว นี่มีตูมด้วยพี่น้องขานี่ เออ ว้าย ดอกน้อยดอกใหญ่ นี่ มันจะดอกใหญ่เกิน ดอกใหญ่เกินพี่น้อง ว้าว โอ้ย เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้ว ไม่รอกันเนาะ หมดเวลาแล้ว นะคะ โอ้ย มีแต่ดอกบักใหญ่บักโต เห็ดไข่จ้ะพี่น้อง เห็ดไข่เฒ่า โอ้ย ป้าไปเห็นอันนั้นไว้ เห็นเห็ดอันนั้นไว้ เดี๋ยวป้าไปเอา เห็ดมันปูงามจ้ะ อันนี้พ้อไว้สองดอกพี่น้อง อยากเห็นอีกแค่สองดอกเด้อเนี่ยพี่น้องไปผัด ผัดได้เลยได้เนี่ยจ้ะ นี่สองดอก เจอเห็ดเหลืองไว้พี่น้อง เจอเห็ดเหลืองไว้ อดบ่ได้ อดใจไม่ได้หรอก ข้างในนี่ก็มีพี่น้อง คือสิบ่ย่างไปเมื่อยละ ล้าละ โอ้ยเนาะ นี่นี่นี่อยู่หม่องนี้พี่น้อง อันนี้เป็นทางเกวียนนะคะ บ่มีไผมาเด้อพี่น้องทางนี่ บ่มีรถมีลาเข้ามาเด้อค่ะ เพิ่นบ่ให้เอารถเข้าพี่น้องค่ะ ทางเกวียน ทางเกวียน ไหนล่ะ ข่อยพ้อเห็ดไว้ไหนอะพี่น้อง ซอยข่อยแหน่ อู้ นี่นี่นี่เจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว นั่นพี่น้องเห็นบ่ เฮ้ย จังได๋จังว่าพ้อ นึกว่าหมดแล้ว นึกว่าบ่มีแล้ว ค่อยได้ผัดแน่ ได้ป่นแน่พี่น้องค่ะ ยาย เห็ดเหลือง เห็ดเหลืองหลงมาเฒ่าคักบ่ โอ้ย บ่เฒ่า บ่เฒ่า กินได้ เฮ้ย โอ้ย จักแม่นดึงขาดดึงหวินเด้ เนี่ย ดอกเห็ดอันเนี้ยดึงเอายากเด้อพี่น้อง ขาเขาสิหยาบๆเหนียวๆ แต่ดอกเขาสิบอบบางนะจ๊ะ อี นี่ นั่น กินได้อยู่พี่น้อง ข้อยเห็นแต่ทางสวีเดนล่ะ เพิ่นเก็บตึมๆอยู่ เก็บขายพุ้นนี่ เดี๋ยวนี้บ่แม่นธรรมดาเด้อพี่น้องเพิ่นน่ะ น่ะ เห็นบ่ นั่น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  โอ้ย มาพ้อเห็ดเหลืองก็มันดีใจแฮงพี่น้อง ข้อยละนึกว่ามันหมดแล้วแม่นบ่เป็นหยังเด้ เอาไปตัดขาบ้านจ้ะ นี่เห็นบ่ เอาไปตัดขาที่บ้าน มันค่ำแล้วพี่น้อง บ่เป็นหยังดอก อัน มันหนาวแล้ว มัน มันมืดเร็วแหมพี่น้อง สิมาเออระเหยลอยทรายในป่าบ่ได้ เพราะว่าสิไปเบิ่งเห็ดขอนสน ยังบ่ทันฮอดเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ จักว่ามันออกไปเห็ดขอนสนใกล้บ้านข้อยนี่ โอ้ย พี่น้องดู เออ โอ้ย อ่ะ ก็โอเคอยู่ดอก โอ้ย <laughs> เกิดแต่หึงบ่อ้อยบ่เซฮัลโหลกันแหน่บ่โทรไปบอกกันแหน่ นั่น ซ้ำสิป่นที่แก้วนี่ได้อยู่ดอก ไปเลือกเอาเนาะนั่นเห็นบ่ น้องเอ้ย บ่งามปานใดดอกจ้า เฒ่าแน่ละไป เห็นบ่ มันหลงพี่น้องมันหลงมาก็ยังไคแน่อยู่ ไคไคไคโอ้ยเนี่ยอะ บ่เอาทุกดอกไหม โอ้ยมือก็ไปตำตั้งแต่อัดกล้องแล้วจ้ะ อืม มันอัน บ่เคียมแหม โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่งามแต่ก็ต้องเอา ทางประเทศอันอเมริกาเด้อจ้ะโอ้ยน้องจูเลียแล้วเก็บมีแต่ดอกทอฝ่ามือนี่ล่ะ อืมมันงามคักงามแน่ มาทางบ้านป้าน้อยนะแค่หยิบถือกเด้อจ้ะเอ้ย อืมงามหายพี่น้องข้อยดีใจแล้วตอนนี้ข้อยก็ดีใจแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ย นั่น ผัดกะเพราก็ได้ นั่นนะ โดนๆกินเทื่อหนึ่งแซ่บเด้อพี่น้องจ๋านั่นเห็นว่า ที่ค่อยๆไปเลือกเอาอยู่บ้านนะจ๊ะ ค่อยๆไปเลือกเอาแน่เฮ้ยมีอีกบ่ ว่าหันข้อยก็คือเห็นหลายดอกว้ายนี่เด้เหลืองเออเฮ้ออยู่นี่ นี่ โอ้โอ้ดอกงามอยู่ ไหนอะนี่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  ไต่มดไต่มด งามไหมก็ไต่มดใครแน่บ่อะ ใครแน่อยู่ ไปล้างเอา มีดเก่ามาแต่ว่าโอ้ยโอ้ยล่มล่มเฮีย ล่วงล่วง มีดเก่ามาอยู่แต่บ่มีเวลาตัดดอก ตัดแข้งตัดขา ไปตัดไปเลือกที่บ้านจ้ะ โอ้ยเนาะ เจ้าผู้งามนะ เจ้าผู้ดีผู้งามในป่าใหญ่เอ้ย โอ้ยพี่น้องนั่นน่ะ เป็นโชคดีให้ซะ มาตอนแรกย่างมาแต่โตได้จ้ะ ย่างอีเหวออีเวินมา หมู่ฝรั่งแรงแล่นแซงหน้าไปมาย่างออกกำลังกายไปพี่น้อง บัดนี้อั่น ตาเฮาล่ะมักซ่อนแล่นหาเห็ดเนาะ <laughs> ปล่อยให้นางกลับบ้านไปก่อนบอกว่าเธอบ่ต้องรอฉันนะ เธออยากไปไหนก็ไปโลดว่าซั่นว่า ฉันก็เอนจอยกับเห็ดอยู่ เขาก็ว่าเขาค่อนข้าง crazy นะจ๊ะ ย่างออกกำลังออกมาออกกำลังกายพร้อมกันแต่ว่าปล่อยเขาไปก่อน ให้เขานำหน้าไปก่อนนะ อืม Crazy crazy เห็ดว่าซั่นว่า โอ้ยบ่ว่าแล้ว ย่างไปใส่กระตาซ้อนแลนเบิ่งแต่เห็ด มองแต่เห็ดนะจ๊ะ <laughs> หยิบก็สิบ่ถืก หยิบจะไม่ถูกก็ยังเอานะคะ ก็มันบ่มีหลายคือเพิ่นน่ะพี่น้อง ประเทศอื่นเพิ่นอาจสิว่าโอ้ยน้อยโพดบ่เอาดอกเพิ่นก็สิว่าล่ะเนาะ อย่าว่าเด้อข่อยหยิบถือข่อยเอาโลดเด้อข่อยนั่นน่ะ มันหายากไหมพี่น้อง ในเดนมาร์กมันก็กว้างคือกันล่ะจ้าหม้องหลายก็หลายหม้องน้อยก็น้อย แต่ข่อยบ่หากินไกลบ้านพี่น้อง ตั้งแต่คนอื่นเขาไปเก็บเห็ดเกาลัดตึมตึมอยู่ทางเพิ่นอยู่น่ะ นะทางเชียแลนด์จ้ะทุกข่อยอยู่ยูแลนด์เด้อค่ะพี่น้อง ยูแลนด์เนี่ยก็คือพวกบ้านนอกทางต่างจังหวัดคล้ายๆกับ กับเอ่อน่ะเมืองไทยก็สิเอิ้นว่าทางอีสานแล้วมั้งจ้ะพี่น้องค่ะ เออเชียแลนด์ก็สิเอิ้นว่าไปทางเมืองหลวงล่ะจ้ะ เขาเจ้าว่าเก็บเห็ดอันเอ้ยเก็บเห็ดตึมตึมแล้วก็เก็บเกาลัดตึมตึม ข่อยละเห็นแต่เกาลัดอยู่ในบ้านคนนะจ้ะ ไปเห็นไปหาหมอไปยืนเบิ่งต้นเกาลัด บ้านข้างหมอ จนว่าคอตั้งบ้าแผ่แผ่แว่ สิได้ไปหาซื้อมาปลูกเองอยู่ ต้นเกาลัดนี่ ถ้าถ้าเบิ่งเด้อปีหน้าข่อยสิไปเสาะแสวงหา ข่อยบ่มีหม้องปลูกข่อยก็สิไปปลูกบ้านเพื่อนข่อยแหละ ถ้าว่าเป็นหนามนะก็สิบ่ให้ปลูกอีกอะ เออคันว่าหมากมันเป็นหนามนี่เธอเขาว่าสิ เราก็สิบ่ให้ปลูกแท้แน่นอน ที่ไปหาซื้อไสน้อต้นเกาลัดนี่พี่น้องเอ้ย นะ เก็บเห็ดไปเว้าเรื่องเกาลัดไปค่อยมักหลาย สองสามขีดก็ ห้าร้อยบาทพู้นเด้พี่น้องอยู่นี่อยู่บ้านทุกข่อยนี่ ไปซื้อน้ำร้านแขกอิสลามเด้อจ้ะ แพงแพงแพงพี่น้องแพงหลาย เห็นทางอื่นเขาเจ้าไปเก็บก็สะออน มันรู้อยู่ว่ามันแพงพี่น้อง ของมันมา อุ้ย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  นั่นเด้อ ดอกดอกก็พอเก็บจ้าจ้าบางดอกก็น้อยบางดอกก็ใหญ่ นั่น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 โอ้ยอะ เก็บแห้งก็แตกนุ่นหมดนั่นเห็นไหม โอ้ยเอาบ่ได้ เอ้ยเก็บเห็ดสกปรกขนาดพี่น้อง แต่ก็ต้องเอาจ้ะ เปียกเปียกแฉะๆก็ต้องเอา โอ้ยนะ เอาให้ได้ป่นหนึ่งเลยล่ะอันต่อไป นั่นเห็นบ่นั่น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 เห็นบ่เห็นบ่ได้ป่นแท้แน่นอนหมดไปนี่ หมดแล้วอ่ะหมดแล้วพี่น้อง นี่ดอกหนึ่งนึกว่าหมดแล้ว พี่อย่างรู้บ่ใบไม้นี่แหละมันหลอกตาบังตาเฮานะจ๊ะพี่น้อง ใบไม้บังตา มันหา ใบไม้ก็เหลียงเห็ดก็เหลือง มีอีกไหม อุ๊ยนี่เด้ เอ้าเฒ่าไปนี่ อ้าฮะ เอาไปนั่นไหน เอ้ยเอาได้คือเก่านี่เป็นไดพอเอาวะโอ้ยนี่ขายาวนี่เออนี่นี่ไปเลือกเอาบ้านพี่น้องได้อยู่ได้อยู่นี่เอาไปเลือกที่บ้านเอาไปเลือกที่บ้านมันมืดแล้วบ่ายสองบ่ายสามก็มืดแล้วจ้ามืดแล้วจ้าเฮ้ยเนาะเก็บเห็ดสกปรกที่สุดคือหน้าฝนตกเลยจ้ะว้าวได้จานหนึ่งอยู่ที่พี่น้องเห็นมานี่ก็ได้ได้ป้นหนึ่งอยู่ได้พ้นคนเดียวไหมว่าไม่หน่อยจะงามอยู่เด้นี่โอ้ยเดี๋ยวจะไปหาเบิ่งเห็ดขอนสนพี่น้องนะจะไปทะเลสาบน้ำเฮ้ยหม่องนี้บ่มีจ้ะเห็ดขอนสนไม่มีอ่ะบ่มีบ่มีพี่น้องอากาศหนาวเย็นหายใจบ่ออกเลยเฮ้ยยานี่ทางนี้ลงไปทะเลสาบพี่น้องแน่ทะเลสาบทะเลสาบมีคนเฮ็ดงานอยู่เขาเจ้ามาขนอ่อนเขาเจ้ามาขนอ่อนมอสไหมพี่น้องดูมอสขนขึ้นไทยเลยแล้วเอารถสิบล้อมาเอานะเห็นเฮ็ดงานอยู่นะทางนั้นคือทะเลสาบแล้วจะมองเห็นอยู่นะเห็นคนทำงานอยู่งอกๆอยู่นะคนประเทศอื่นพี่น้องเขาเจ้ามาเอามอสจ้ะมอสไปปลูกพะนะไปส่งประเทศเนเธอร์แลนด์พะนะไปทะเลสาบก่อนนะไปทะเลสาบก่อนนะคือนี่เห็นอากาศดีป่ะพี่น้องอากาศดีดี